สวัสดี FC ทุกคน มาตำน้ำพริกมะม่วงกัน ไปตำน้ำพริกมะม่วงกัน ไป ตำน้ำพริกมะม่วงกินกันดีกว่า พริก กระเทียม ตำน้ำพริกเข้าไปเพื่อนๆ อยากทำ YouTube ยายอยากทำ YouTube อยากมีเงิน อยากมีรายได้นะ อยากฟ้าเงินบนอากาศ ทำไป ทีแรกก็คิดว่า เออ ทำสบายๆ แต่จริงๆ ไม่ใช่นะทุกคน การทำนี่ <coughs> พริกฉุน การทำยู <coughs> กลิ่นพริกมันฉุนนะ พริก ขนาดพริกสดนะ เราต้องมีเวลานะทุกคน มีเวลาให้เขา มีเวลาทำคลิป มีเวลาคิดคอนเทนต์ มีหลายๆ อย่างนะทุกคน เอาง่ายๆ คือ ถ้าจะทำอ่ะ ต้องจริงจังกับเขา มันก็จะประสบผลสำเร็จเร็วนะเพื่อนๆ ตำพริกไปคุยไปนะทุกคน ตำพริกมะม่วง อ้าวยายเอาช้อนไปไว้ไหนวะ ห่วย นั่งก็โอย ลุกก็โอย แก่แล้วไม่มีอะไรดีนะ เนี่ย การอยากทำ YouTube นะ ยายจะเล่าให้ฟัง ยายอะอยากทำ YouTube เพราะว่าไปเห็น ชอบเป็นคนชอบดู YouTube ไง ไปเห็นคนนู้นก็ทำ คนนี้ก็ทำ โอ้ ทำดี รายได้ก็ดีนะ น่ะ อยากคว้าเงินในอากาศ แก่แล้วอะ คิดว่าตัวเองแก่แล้ว ทำอะไรให้มันได้เงินขึ้นมาก็อยากทำเนาะ แต่พอทำเข้าจริงๆ ทุกคน กว่าจะทำให้ผ่านก็ยาก ผ่านแล้วจะทำให้มีคนดูคลิปเรายิ่งยาก คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยยายนับถือเขาเลยนะ เพราะเขาต้องทุ่มเทมากเลย ทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ แล้วก็เวลานะ ทุกอย่างมีต้นทุนนะทุกคน ทำอาหารก็ต้องมีต้นทุน ซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหาร ทำเกี่ยวกับนำเที่ยว ก็ต้องมีต้นทุน ไปเที่ยวก็มีค่าน้ำมันรถค่านู่นค่านี่ มี ทำก็เกี่ยวความรู้ก็ต้องมีเวลาค้นคว้าหาความรู้มาตีแผ่ YouTube คืองานอย่างหนึ่งนะทุกคน ไม่ใช่ว่าอุ้ยอยากทำฉันถ่ายลงไปมันก็ได้ถ่ายลงมันก็ได้ถ้าคลิปเราดีพอก็มีคนดู ถ้าคลิปเราไม่ดีเขาดูไปเดี๋ยวเขาก็เบื่อ มันก็เป็นเรื่องยากนะทุกคน ทุกวันนี้บางวันยายก็ท้อนะ เพราะคลิปยายอ่ะมีคนดูหลักสิบนะทุกคน แต่ก็ทำนะอยากทำอ่ะ เราทำมาจนผ่านแล้วอ่ะ เราก็ไม่อยากทิ้งไปเนาะ เผื่ออนาคต เรามีเวลามากขึ้น หรือว่าหลานโตแล้วมันมาช่วยพัฒนามันจะได้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะยายคิดอย่างนี้นะ ยายก็จะรักษาไว้ ก็ เพื่อนๆที่ติดตามดูยายก็ให้กำลังใจยายด้วยนะคะ ทุกๆท่านแหละที่ผ่านมาน่ะ ถ้าเจอคลิปยายก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ นี่ยายตำพริกมะม่วงนะทุกคน อันนี้น้ำมะนาวนะยายผสมน้ำอุ่นลงไป เพราะว่าเรามีมะม่วงอ่ะถ้าเราน้ำมะนาวน้อยมันจะแห้งเกินไป ใครเป็นเหมือนยายมั่ง แต่ยายอ่ะ ถ้ายายว่างยายว่างจากงานหรือว่าว่าง มีเวลายายก็จะไปดูเพื่อนๆนะแต่ว่า ยายก็ยังไปไม่ทั่วถึงนะเพราะว่ามันเยอะอ่ะ แล้วมือใหม่ที่ผ่านมาดูคลิปยายนะ ถ้าต้องการกำลังใจจากยายก็แวะมาทักทายกันนะ ยายยินดีนะยินดีสนับสนุนนะ เพราะยายเข้าใจ ตอนยายเป็นมือใหม่อ่ะ ยายก็นะ อยากได้อยากดียายก็สรรหาทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อให้ช่องผ่าน ยินดีนะเพื่อนๆแวะมาทักทายกันนะ วันนี้อยากกินน้ำพริกอันนี้ ผักมันเยอะทุกคนเรื่องของเรื่องอ่ะ มันไม่เปรี้ยวเดี๋ยวยายเอาน้ำมะนาวใส่ไปอีกหน่อย ใส่ไปเลย โอเคเปรี้ยวแล้ว โอ้เปรี้ยว หวานเค็มเปรี้ยว รสชาติใช้ได้เลยนะทุกคน เมื่อเช้ายายไปซื้อปลาทู มาสองตัวสองเข่งปลาทูหน้างอคอหักสองตัว แล้วก็ปลาซาบะสองตัว ทั้งหมดเป็นสี่ตัวสองเข่งนะทุกคน สองเข่งก็เกือบ100นะ ที่ยายว่าทำคลิปทำอาหารก็มีต้นทุนเห็นไหม แค่น้ำพริกปลาทูนะเจอปลาทูเข้าไปก็70 บาทแล้ว และน้ำพริกนี่อีก ทุกอย่างมีต้นทุน ถ้าเพื่อนๆคิดจะทำ YouTube ถ้าคิดว่าทำเล่นๆ มันไม่เล่นอ่ะ ถ้าลองทำแล้วอ่ะ เราก็อยากจะให้คลิปเราออกมาดีใช่ไหม พอเราอยากให้คลิปเราออกมาดี เราก็ต้องมีการ ทำนู่นทำนี่เพิ่มเสริมแต่งขึ้นมานะ พอว่าเพิ่มเสริมแต่งซื้อนู่นซื้อนี่มาทำให้ ฮาหรูฮาหลาน่ะ อันนั้นน่ะคือต้นทุนทั้งนั้นนะเพื่อนๆ แต่ของยายนี่ไม่ได้ฮาหรูฮาหลานะเพื่อนๆ อันนี้คือตามความกินจริงเลยนะทุกคน ยายจะไม่ปรุงแต่งอาหารที่ยายทำลงคลิปนะ ยายจะทำกินยังไงยายก็จะลงคลิปแบบนั้นเลยนะทุกคน บ้านๆ ให้เพื่อนๆดูแล้วทำกินได้จริงนะ ไม่ต้องไปสรรหา อะไรที่มันหรูหรา ชีวิตบ้านๆเราอะยายจะเน้นชีวิตบ้านๆ เพราะยายก็เป็นคนบ้านๆนะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะเพื่อนๆ